สวัสดีครับ เจอกันช่องอ้ายอาท ลั่นทุ่งนะครับผม วันนี้เรา กลับมาแต่ ตัวเมืองกาฬสินธุ์เรามาแวะอำเภอสหัสขันธ์ครับผมดินแดนไดโนเสาร์นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงวันหยุดยาวครับผมวันพ่อ มีโอกาสว่าผมไปทำธุระ ไปเอา ทะเบียนรถ มอเตอร์ไซค์เพราะว่ารถทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์หายก็เลยไปทำเรื่องเดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม ใส่ผ้าปิดจมูกด้วย
แต่เป็นหยังบ่รู้ตนกัน
เมื่อนี้เหมือนแบบครอบครัวพาเด็กๆมาเที่ยวนะครับผม
สมอง
เดี๋ยวผมเดินพาเข้าไปในซุ้มครับผม สวยๆครับ ตามท่งตามงานเข้าไปเลยครับ
สมองเบลอ เมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน อาการโคม่ากระทันหัน เข้ากันหัวใจว่าอายบ่โดนก็
ไดโนเสาร์พาเลาะ
บ่นานก็คง
ฉลอง 12 ปีครับผมพิพิธภัณฑ์สิรินธร
ต่อไปแบบใด
วันที่ 4 ถึงวันที่ 13
คงขาดใจ
เดี๋ยวพาเดินชมไปเรื่อยครับ
บ่มีเธอ
ซุ่มถ่ายรูปสวยๆ ไดโนเสาร์ขยับได้ด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือ
คนเยอะแยะเลย
พี่น้องครับผม
มีร้านผ้าไหมแพรวาด้วยครับ ผ้าสวยๆ
เรียนเชิญพิธีกรท่านนี้ครับผม
ของดีทางกาฬสินธุ์เลยนะครับนี่
โอ้เสียงหมอลำเนาะจะเอาเลยครับก็เสียงดีครับ โอ้ เสียงข้าวแต่ข้าวสมุนไพรครับพี่น้อง มา
ไดโนเสาร์
เป็นแจ้งของนั่น
ไดโนเสาร์ออกเสียงบ่ครับเนี่ยครับ
ใช่ค่ะเรืองแสงค่ะตัวละ10 บาทค่ะ20 บาท 10 บาท นะครับผม
เป็นของฝากครับผม สวยๆ พาเดินชมไปเรื่อย
ครับผม ผู้ใดที่อยาก
เหมือนสินค้าโอท็อปนะครับ เป็นซุ้มแต่ละอย่าง
นะครับแต่ไม่ยังไม่เป็น
แม่ปลากายผลิตภัณฑ์ปลา
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนาะ
เมนูของฝาก
ด้านหน้าเวทีกับการแสดงนะครับของทีมงาน
ขนมปลาเยอะ ขนมหยังน้อครับคุณแม่นี่ครับ
ขนมใส่ไส้ครับไส้มะพร้าวไส้หวาน อันนี้ไส้เค็มเทียนแก้ว
อันนี้ใส่เค็มครับผม
ครับผม
โอ้เดี๋ยวซื้อไปชิมกันเลย
ตาเหลืองละ
เอาสองอันครับผม
ครับผม
เดี๋ยวจะซื้อไปฝากหลานๆพร้อม
40 60ครับ
ครับผม ครับ ได้ของฝากแล้ว
140ขอบคุณนะคะ
ครับผม ชื่อ ข้างใน
20ค่ะ
ข้างในก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับผม วันนี้ขออนุญาตบ่เดินเข้าไปครับผม
ไส้หวานนะคะ
ตัวนี้ก็เป็นกระดูกแท้นะครับ150 ปี โอ้ อันนี้ก็ของแท้นะครับนี่ เป็นหนังปลา หลังจากที่เราเดินทางมาออกจาก สหัสขันธ์ประมาณ1 กิโลครับผม อยู่เส้นทางหลักอยู่ เห็นลานบรรยากาศ นั่งเล่นชิวๆบรรยากาศดีๆเดี๋ยวเราจะพาแวะ นั่งเล่นชิวๆสักแป๊บหนึ่ง โอ้โหร้านน่านั่งครับ มื้อนี้ก็ มานั่งเล่นชิวๆผู้เดียวท่าลูกค้า
อืม
ของอ้ายเพิ่นครับขายดีบ่อ้าย
เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆมาครับ บรรยากาศดีมาก
ยังลง YouTube บ่ครับ
แม่นครับ
ช่องเนี่ย
ช่องอ้ายอาท ลั่นทุ่งครับ ไปเรื่อยๆตามประสา คนโสดหาเลาะหาเล่นไปเรื่อยครับ หอมๆ
ผมเห็น เปิดช่องบ่ครับยังไง
เปิดแต่โดนแล้วครับ
เอาคาปูเย็นหวานน้อยแก้วหนึ่งค่ะ
ปี 2 ปีละ
ครับ
ไปครับผมเดี๋ยวพาไปนั่งกินชิวๆกันเฮา มาเดี๋ยวเฮาพาไปนั่งบรรยากาศชิวๆ บรรยากาศดีๆคนเยอะแยะ ภาพฟ้าผนังโสสวยงาม ช่วงที่เขายังบ่ทันได้เกี่ยว คงจะสวยน่าดู ห้องน้ำ แล้วก็ซุ้มดอกไม้ ลมเย็นเย็น เด้อ เปลสบายสบายชิวๆครับ บรรยากาศ อิหยังสิมีความสุขส่ำการได้แบบ เดินทางท่องเที่ยว เขาเอิ้นว่าผ่อนคลายชีวิตของเจ้าของครับผม ทำงานมาเมื่อยเมื่อย เราก็มี เวลาพักผ่อนปล่อยวาง ร่างกายและจิตใจแล้วก็กลับไปสู่งานใหม่ ครับผมสวัสดีครับผม ตอนนี้เราเดินทางมา สหัสขันธ์ ผ่าน พิพิธภัณฑ์สิรินธรมาแล้วเรามาเห็นแบบร้านบรรยากาศนั่งชิลแบบ ร้าน นั่งนา แบบบรรยากาศดีดีดีผมก็เลยมาแวะชิม ขนมที่เราไปเที่ยวอะ ลองแวะมาชิมครับผม ชิลๆผู้เดียวครับผมมาจากเรียนจากไอ้วุฒิกาฬสินธุ์เพิ่นก็ต้อนรับอย่างดีมากเลย เราก็เลยถึงเวลากลับบ้าน ไปสู่งานต่อเรา เดี๋ยวชิมกินกับกาแฟเลย เหนียว ขนมของหวานพอดีเลย เป็นไส้หวานเดี๋ยวผมจะลองใส่เค็มนะ ห่อมินิ น่ารักดี เพิ่นว่าไส้เค็ม น่ารักดี ก็ถือว่าแซ่บอยู่ครับผมอร่อยอยู่ ชิวๆลมเย็นๆเลย เรานั่งชิลกินกาแฟ เอาบรรยากาศ พอสมควรแหละเราก็จะเดินทางต่อกลับบ้านครับผม กับรถคู่ใจลูซี่ เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับผมรอติดตามรับชมไปเรื่อยครับผมหลายๆที่เขามารับชมจนจบแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ